Hey yo, what's up? วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง การถ่ายโอนวิญญาณจากคนสู่คนอีกคน วิธีทำวิธีทำการทดลองนี้ คุณต้องมี people อยู่สองคนซึ่งต้องมี Divinity Soul สองอันและคุณต้องฆ่าคนคนหนึ่งก่อน อ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเห็นเนี่ย เห็นไหมตายพอคุณได้ soul มาหนึ่งแล้ว พอเขากลับมาล้างแค้นคุณ สมมติเขาใช้ Divinity Soul เหมือนกัน นี่เนาะเอ้ยมาแล้วนี่แน่อ้าวเห็นไหมเขามีวิญญาณสองดวง แล้วพอเขาฆ่าคุณอีก แล้วแล้วพอคุณฆ่าเขา นี่แน่ตายซะ what ตายซะอ้าเจ็บปวดแล้วนะ ตืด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 นี่ soul คุณก็จะได้มาสามเลย การฆ่าคนอะไรงี้ก็สรุปผลการทดลองนี้ก็คือ คุณต้องมี Divinity Soul สองอันก่อน แล้วก็คือคุณเนาะไม่เคยคนอ่ะ มีแบบ Divinity Soul ใช่ไหมแล้วแล้วเขามีพลังวิญญาณเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมถ้าคุณไปฆ่าเขาอ่ะด้วยพลังเท่าไหร่ก็ได้ มันจะบวกเพิ่ม แล้วก็พลังที่คุณฆ่าไปด้วยนะ สมมตินี่ สมมติคุณก็เห็นภาพแล้วเนาะ สมมติเขามีสองใช่ไหมคุณฆ่าเขาเขาก็ได้สาม ก็คือมันจะบวกมาอีกหนึ่งอ่ะ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ Divinity Soul โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย